ความนิยมของเกาหลีในประเทศไทยเริ่มมาตั้งแต่โสมเกาหลีซีรีส์เกาหลีแล้วคราวนี้ก็ถึงคราวของสาวเกาหลีบ้างแล้วละ่ะใครๆก็อยากคุยกับนาบีโดยเฉพาะหนุ่มๆแต่ผลลัพธ์ก็มักจะเป็นแบบนี้กิมเจียกิมเจยเอ่อกิมเจยเทคอนโดปาจิซอปาจิซ 내짱 금, 내짱 금, 맵니 안녕 하 세요. 태국 어때? 태국, 나 태국 너무 좋아. 태국에 값도 저렴하고 맛있는 음식도 많고, 쇼핑센터도 많아서 쇼핑에도 진짜 편해. 아, 근데 좀 덥지 않니? 안녕, 라커 맵 니. ธอเออเ่านเราขอโทษน,นะขานะ้าวหลังอ่ะฟังไม่รู้เรื่องก็บอกเดะกไรกูมาถึงหนูว่นาท서ไมมาถึงมาที่นี่มาที่นี่มาที่นี่มาที่น่าที่นี่่า่ สวัสดีครับชื่อหมูครับหมูอ้ออออูดอูดอูอ้อ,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 อมูอเต응อาเตอออ <laughs> ดาบีผีเสื้ออ๋อดาบีนาบีดาบีดาบีโอปีเอนาบีดาบีผีเสื้อนานาบีดาบีเตจิเตจินาบีนาบีเตจิเตจิดาบีดาบีเตจิดาบีและนั่นคงเป็นรอยยิ้มแรกของเธอนับตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ไอ้หมูมันช่วยดูแลนาบีทุกอย่าง สนิทกันเร็วซะด้วยแต่ใครจะรู้ว่าที่จริงยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอยิ้มได้เหมือนกันเพราะเธอจะได้รับรูปวาดนี้ทุกเช้านี่ก็ติดต่อกันมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ละเฮ้ยบางนี้มึงไปไหนวะ ทำไมไม่ดูกูนซ้อมเลยแฟนขับกูก็คิดถึงเมืองกัานเป็นธรรมดาวะคนคิดถึงกูกันตั้งเยอะทั้งแยะต่อสาวก็ถามกันพี่หมูหน้าม่อกูไปไหนเปล่ากูไปไหนมึงดูมีความลับนะเว้เปล่าเฮ้ยตั้งมึงอะเปล่าแหนแห่เออเออเฮ้ยกูไปละเออเออเออเชิญกิ อะไระอ่ะโอ้มสวยดีนะเอาละเดงานเข้าแล้วดิทีเนี้ย